Gossip Gossip Star Gossip Gossip Star วาไรตี้ตีสนิทหยิกแกมหยอกรวมข่าวสารวงการบันเทิงแบบ Exclusive วันนี้เราจะพาไปเคาท์ดาวน์รอชมปรากฏการณ์ความโรแมนติกบทใหม่ กับภาพยนตร์ ขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again ผลงานการกำกับของอ๊อฟ พงษ์พัฒน์จะอบอุ่นละมุนหัวใจขนาดไหน ตามไป Gossip Gossip Star กันเลยจ้า หลังจากสร้างปรากฏการณ์ความอบอุ่นหัวใจใน Me Myself ขอให้รักจงเจริญและ Happy Birthday หนึ่งในภาพยนตร์สุดโรแมนติกในความทรงจำของใครหลายคน ล่าสุดอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ขอกลับมาสร้างตำนานบทใหม่ ในภาพยนตร์สุดละมุนหัวใจ ขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again ภายใต้การควบคุมการผลิตของลูกไม้ใต้ต้น บี บี เอกนรี ที่มายืนเคียงข้างช่วย support คุณพ่อตั้งแต่ต้นยันจบนั้นเอง
ทำงานกับคุณพ่อมาสองสามเรื่องก็เหมือนเดิมยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ แค่เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนทีมจากทีมละครเป็นทีมหนัง การทำงานก็ยังเหมือนเดิม ได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะแยะมากมาย แล้วก็โตขึ้นในทุกๆเรื่องค่ะ
แถวนี้มีร้านดอกไม้ไหมอ่ะก็จะซื้อมาเปลี่ยนซะหน่อย นี่ไม่รู้เหรอว่าดอกไม้ช่อเดียวอ่ะก็เปลี่ยนให้บ้านน่าอยู่ได้แล้วนะ
เป็นเรื่องราวของความรักของคนสองคน ซึ่งอุปสรรคคือวัยที่ต่างกันมาก ปัจจัยสาเหตุที่ทำให้เกิดความรักของคนสองคนนี้ค่อนข้างจะซับซ้อน
ซึ่งนอกจากการผนึกกำลังของสองบุคลากรคุณภาพ งานนี้ยังได้พระเอกมาดอบอุ่น ตู่ภพธรมาประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่ สตาร์สรัลพัฒน์กับการถ่ายทอดมุมมองความรักต่างวัย ที่พร้อมสร้างความประทับใจส่งท้ายปีกันอย่างสุดฟินอีกด้วย
ฉันสงสัยว่าวันใหม่เป็นวีกลับชาติมาเกิดวะ
คือกูไม่รู้นะเว้ยว่าวันใหม่จะรักมึงหรือเปล่าหรือชอบมึงหรือเปล่า
เตรียมอิ่มเอมไปกับภาพยนตร์สุดโรแมนติกประทับใจ ในขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again รับชมพร้อมกันทั่วประเทศ แปด ธันวาคมนี้ที่ Monomax ขอสวิตช์อารมณ์สุดซาบซึ้งมาดื่มด่ำความบาดลึกกับเจ้าพ่อเพลงอกหัก พีทพีระ ที่ล่าสุดขอหวนคืนเบื้องหน้า มาถ่ายทอด feeling ซึมลึกของคนที่กว่าจะรู้ตัวว่ารัก ทุกอย่างก็ผ่านจะสายเกินไป
มันเป็นเพลงรักสามเศร้า มันเป็นลายเส้นของพีทพีระครับที่ที่จะมองมุมมองลักษณะแบบนี้ อย่างเพลงนี้ ไม่ได้เศร้ามากขนาดนั้นเพลงเพลงเป็นมูทที่คิดถึงคนที่เคยผ่านมาและผ่านออกไป
เกลียดความบังเอิญที่ทำให้เขาและเธอรักกัน เกลียดทุกๆอย่างเพราะเธอรักเขาทั้งหมดหัวใจ
วันนี้เปลี่ยนแนวไปเล่นเปียโนแล้วครับก๊อปปี้ลูกชายครับลูกชายเรียนเปียโนเลยแอบเรียนแอบเรียนจากลูกชายอีกต่อหนึ่งครับ
ฉัน ก็หวัง ว่าคง ได้พบกัน
ซึ่งงานนี้ยังได้สองนักแสดงเลือดใหม่อย่างถุงแป้งภัทรวดีและไบเบิลวิชพาสมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวของคนสองคนที่ความสัมพันธ์มันลึกซึ้งเกินคำว่าเพื่อน แต่ไม่สามารถข้ามเส้นไปเป็นคนรัก
เดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าบ่าวตัวจริงดีกว่าไบเบิลไม่ใช่
ไบเบิลไม่ใช่
นี่ <laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อกอล์ฟครับ
นี่น้องก้องนะคะ เป็นเจ้าบ่าวจริง ๆ ใน เอ็ม วี ค่ะ นี่ตัวจริงอยู่นี่แล้ว
ตัวจริงอยู่นี่แล้ว
หล่อไหม หล่อไหม
เกลียดความบังเอิญที่ทำให้สองเราได้พบกัน เกลียดทุกๆอย่างที่มันไม่ได้ตรงกับหัวใจ
มันเป็นอารมณ์ภาคต่อคล้ายๆกับผ่านมาแค่ให้จำผ่านมาแค่จำก็ผ่านมาแล้วผ่านไป แต่ยังรักผมว่าผมว่าน่าจะอินกัน ผมเชื่อว่าเพลงเพลงนี้อารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับทุกคนขึ้นอยู่กับว่าอยู่ในยุคไหนช่วงไหนของของพวกคุณนะครับ
ร่วมซึมลึกไปกับความรู้สึกรักที่ไม่อาจสมหวังในมิวสิกวิดีโอเพลงเกลียดความบังเอิญจากพีทพีระได้แล้ววันนี้ที่ YouTube อี ยี่สิบเก้า Music Identities กลับมาติดตามความแซ่บและสีสันรอบรั้ววงการบันเทิงได้ใหม่ในรายการ Gossip Gossip Star ทุกวันเสาร์และอาทิตย์หลังเคารพธงชาติ สิบแปด นาฬิกา และสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทุกช่องทางของ Mono ยี่สิบเก้า จ้า